ครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ พี่ๆน้องๆแล้วก็ครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับแล้วก็ เอฟ ซี นะครับทาง ฝั่งเพื่อนบ้านของเรานะครับจากฝั่งลาว นะครับผม ทักทายพี่น้องฝั่งลาวครับ ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องเหล็กไหลครับผม ครับคลิปนี้ผม ได้ยกนะครับ โคตรเหล็กไหลนะครับ ที่มีอายุเก่าแก่นะครับ <coughs> มาให้ เอฟ ซี ดูนะครับผม ที่มัน เกิดการผิดพลาดนะครับจากการ ตัดนะครับ ตัดนี้ หมายถึงว่าเราจะตัดแล้วก็ นำ ลงตู้กระจกนะครับนี่ครับรอยแตกนะครับ ที่เกิดจากการตัดนะครับ ที่จริง ระยะที่กะนะครับจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็คือประมาณน่าจะอยู่ในช่วง นี้นะครับน่าจะลงตู้ได้ <coughs> แต่คือเราตัด ทีนี้เกิดการเสียหายนะครับเกิดการหักมาอยู่ในช่วงนี้ <coughs> ครับ ครับที่ผมเรียกว่าโคตรเหล็กไหลนี่ก็คือ เหล็กไหลชนิดนี้นะครับก็คือ จะเป็นเหล็กไหลที่ ให้กำเนิดนะครับ ให้กำเนิดเม็ดเหล็กไหลนะครับหรือว่าเป็นตัวลูกนะครับ เหล็กไหลชนิดนี้นะครับ ที่เป็นโคตรเหล็กไหลหรือว่าที่เราเรียกกันว่า โคตรเง่านี่นะครับ ซึ่งเหล็กไหลนี้นะครับ ตามความเชื่อไม่ได้มี เพิ่งจะเกิดขึ้นนะครับ เรื่องของเหล็กไหลมีความเชื่อมาตั้ง นมนานนะครับแล้วก็ยาวนาน แล้วก็เหล็กไหลก็สามารถที่จะมีได้ทุกที่นะครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ถ้ำนะครับ ผมจะให้ดู ภาพไปด้วยนะครับเพื่อจะไม่เป็นการเบื่อเบื่อนะครับ <coughs> ครับโคตรเหล็กไหลที่ผมว่าเก่าแก่ที่สุดนี้เราจะสังเกตยังไงครับ ก็สังเกตจากสีนะครับที่เป็นสี เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับยกกล้องให้ดูนะครับ จะได้ดูใกล้ๆนะครับ ผมจะหาจุดที่เป็นสี สีนิลนะครับให้ดู นี่นะครับ ก็คือถ้าเราดูจะมีความ นี่ครับจะแวววาวนะครับจะเป็นสีวิบวิบวับนี่นะครับ กล้องอาจจะ นี่นะครับ ซูมให้ดูนะครับเป็นสี ดำนะครับดำนิล นี่นะครับตรงจุดนี้ แล้วก็จะมีสีคล้ายๆสีรุ้งครับหลายๆสีนะครับ อันนี้คือ เหล็กไหลที่ มีอายุนะครับที่เกิดจาก การ หมักหมมนะครับ เป็นเวลานาน นะครับถึงจะมีสีลักษณะนี้ขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ อาจจะสั่นนิดนึงนะครับ นี่ครับที่เป็นเกล็ดหนึ่งนะครับ นี่ครับคือเนื้อในของเหล็กไหลนะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็นสีออกสีรุ้งนะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่าจะเห็นชัดเจนนะครับผม เดี๋ยวผมจะลอง ซูมให้ดูนะครับ นี่นะครับ จะมีคล้ายๆสีรุ้งนะครับ จะมีหลากสี นะครับ ก็รวม ที่อยู่วงนี้นะครับก็คือจะเป็น น่าจะครบเจ็ดสีนะครับที่เขากำหนด นี่ครับอีก จุดหนึ่งนะครับ ก็คือจะถ่ายทำยากนิดนึงครับ <coughs> แต่ความเปลี่ยนแปลงนะครับมีเกิดขึ้นนะครับกับ เหล็กไหล ชนิดนี้นะครับ ก็คือ ถ้าพูดตามตรงก็คือจะเป็นเหล็กไหลที่ไม่ค่อยที่จะสวยงามนะครับ นี่นะครับจะให้ดูแบบภาพรวม ไกลๆครับ นะครับ นี่ครับการเปลี่ยนแปลงที่เกิด จากการ เวลานะครับที่ ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเหล็กไหลนะครับนี่ครับ เราจะสังเกตนะครับ ตรงมือที่ผมชี้นี่นะครับ จะเป็นแถบสี ไม่เหมือนกันครับ ข้างล่างจะเป็นสีเทานะครับ นี่ครับดูแบบนี้จะดูง่ายนะครับ เฉดสีต่างกันนะครับ ข้างล่างจะเป็นสีเทาข้างบนก็คือจะเป็นสีคล้ายๆออกเป็นสีเงินนะครับ ก็คือข้างบนนี้คือการงอกขึ้นมาใหม่นะครับนี่ครับร่องการไหลลงมาไหลทับตัวนี้นะครับนี่ครับ ก็คือสีจะมีครบทั้งเจ็ดสีนะครับเหล็กไหลชนิดนี้ก็ครับก็คือพุทธคุณเขาจะมี ไปทางด้านที่ว่า แคล้วคลาดนะครับปลอดภัยแล้วก็มี ซึ่งจะเกิดเป็นภาพลวงตาอะไรประมาณนั้นนะครับ ที่ทำให้ เกิดภาพลวงตาหรือว่าเกิดภาพ ที่เราเห็นผม อธิบายยังไงก็คือเหมือนร่างหนึ่งเป็นสองร่างอะไรประมาณนั้นนะครับ <coughs> ภาพลวงตา นี่นะครับอีกสีหนึ่งนะครับที่ดูลึกๆนะครับจะเป็นสีออกสีทองคำนะครับตัวนี้ ถ้าโดนแสงไฟนี้นะครับ ถ้าเราดูตาเปล่าก็จะเป็นสีทองคำนะครับ นี่นะครับ เก่าแก่นะครับแต่ก็มีการ เจริญเติบโตเรื่อยๆครับแต่ช้านะครับจะไม่เหมือน จะไม่เหมือนเหล็กไหลที่มีอายุอ่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูอีกด้านหนึ่งครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ นี่นะครับ จะมีการ งอกนะครับการทำงานของเขาจะเป็นระเบียบนะครับของเหล็กไหล คงจะชัดนะครับกล้อง นี่ครับแล้วจุดที่แตกต่างอีกจุดหนึ่งก็คือ เล็กๆนี่นะครับ สามจุดนะครับที่มีการงอกนะครับ แล้วก็ปุ่มเล็กๆนะครับสังเกตง่ายๆนะครับ โคตรเหล็กไหลนะครับองค์นี้จะมี หลายสีนะครับ ไม่ใช่มีเฉพาะสีเทานะครับจะมีสีแดงแล้วก็สีดำ นะครับ ครับทีนี้ที่ผมบอกว่า โคตรเหล็กไหลนี้มี การทำหน้าที่แบบไหนนะครับก็คือ โคตรเหล็กไหลนี้จะมีหน้าที่คือทำการบ่มนะครับแล้วก็ ฟักตัวอ่อนนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าเม็ดเหล็กไหลเล็กๆนี่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องให้ดูนะครับ ที่ผม เก็บออกมานะครับจาก ส่วนที่แตกนะครับ นี่นะครับที่เรียกว่าเม็ดเหล็กไหลนะครับ ถ้าเราเลี้ยงนะครับก็จะโตขึ้นนะครับเหมือนคลิปที่ผมเคยลงไปแล้วนะครับย้อนไปดูนะครับ นะครับ เหล็กไหลก็มีโคตรเหง้านะครับมีชีวิตมีการสืบพันธุ์นะครับ ครับแล้วทีนี้ผมจะเอาชิ้นที่แตกมาให้ดูนะครับ เนื้อในของเหล็กไหลนะครับจะเป็นสี อันนี้คือส่วนที่แตกนะครับส่วนที่แตกหักออกจากสิ่งนี้เดี๋ยวผมจะประกบให้ดูนะครับก่อนนะครับเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับ ในส่วนที่เป็นเนื้อในนี้นะครับเราจะเห็นสี ในลักษณะไหนบ้างนะครับ นี่ครับ อันนี้คือด้านล่างนะครับ ในส่วนที่เป็นด้านล่างนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีการ งอกของเขานะครับการทำงาน นี่นะครับ ที่เรามองเห็นเป็นสีเงาในรูนี้เป็นสีทองคำนะครับถ้าดูด้วยตาเปล่าจะเป็นเหมือนทองคำเนี่ยครับ จะชัดเจนมากนะครับแต่ถ้าเราดูในเวลาที่เป็น ตอนกลางวันนะครับหรือว่า ดูด้วยตาเปล่านะครับเราจะเห็นชัดเจน ครับในส่วนที่ผมว่าเม็ดเหล็กไหลนะครับที่ผมมองให้ดูนะครับ ก็จะมีการ พักตัวนะครับ <coughs> ตรงจุดนี้นะครับที่เราเห็น เป็นหลุมนี่ครับ ถ้าตามธรรมชาติถ้าเขาโตได้ที่เขาจะ แตกแล้วก็กระเด็นออกมาเองนะครับเม็ดเหล็กไหลนะครับเล็กๆ การทำงานของเหล็กไหลนะครับ ครับคลิปนี้ก็ เอาจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูว่า เม็ดของเหล็กไหลนะครับ จะอยู่ลักษณะไหนนะครับ แล้วก็ ตัวของโคตรเหล็กไหลเองจะทำงานในลักษณะไหนนะครับเรามาตามคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ